กะระยะมันเด้
อืม มีระยะอันนั้นคือหลักที่เขาจะ ผูกไก่ใช่เนาะ ให้มีระยะออกมาใน
บ่วงเดียว
บ่วงเดียว นะ แล้วไปแล้วบ่วงคู่เรียบร้อยแล้วเนาะ บ่วงคู่เดี๋ยวไว้เนาะปักไว้ แป๊บเดียวแล้วแต่ในบ่วงเดียวจะมี มีบ่วงอยู่
เป็นสีใบไม้แห้ง
เออ นี่ทุกคน ปักกะว่าให้มันให้มันต่อๆกันเลยเนาะ ต่อๆกับบ่วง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 อ้อมอ้อมไปเลย กำลังปัก สบายดีนะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาเบิ่งวิธีการ ปักขึ้นเนาะสำหรับ มือใหม่หรือว่าผู้ใดที่เรียนต่อไก่เนาะ รู้ว่าวิธีปักขึ้นปักสำใดระยะห่างระยะหยังต่างๆแนวใดเดี๋ยวมาเบิ่งคลิปนี้เราจะมีบอกเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีตอนนี้ อ่าทีมงานเรากำลังปักอยู่เนาะอันนี้เพิ่นกำลัง เริ่มปักย้ายไปอยู่เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะ อันนี้คือขึ้นทุกคน เห็นบ่หลักขึ้นเนาะ ขึ้นนี่จะเป็นขึ้นขึ้นคู่เนาะมีสองบ่วง หลักหนึ่งจะมีสองบ่วง นะปักง่ายคนนี้ ไวนะใช้เวลาหน่อย อันนี้กำลังปักนะ ย้ายมาสิทุกคน ปักขึ้น นี่ทุกคน ปักกะว่าให้มันให้มันต่อๆกันเลยเนาะ ต่อๆกับบวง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 อ้อมอ้อมไปเลย กำลังปักอยู่ อ้อมไปแล้ว อ้อมไก่แล้วเราจะปาไก่ไปทางกลางเนาะ นี่ นี่คือที่ปัก ปักมันเนาะทุกคน น่าจะอ้อมเนาะ อ่า เราปักมาจากจากปุ่นเนาะ โค้งมานี่ โค้งไปนี่ ออกไปนอกกันเนาะ อ่าแต่อีกดังหนึ่ง อีกลังอีกคู่ลังหนึ่งเนาะลังน่าจะเป็นขึ้นเดียวเนาะขึ้นมันจะมีอยู่สองประเภทนะทุกคน แบบนี้เอิ้นเอิ้นขึ้นคู่เนาะ ลักคู่ นี่ ลักหนึ่งจะมีสองบ่วง สองข้างเนาะปักง่ายแป๊บเดียวเนี่ยเรียบร้อยแล้วลังหนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะเพิ่นปักอีกลังหนึ่งเนาะทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งอีกลังหนึ่ง
บ่วงเดียว
บ่วงเดียว นะ แล้วไปแล้วบ่วงคู่เรียบร้อยแล้วเนาะ บ่วงคู่เดี๋ยวไว้เนาะปักไว้ แป๊บเดียวแล้วแต่ในบ่วงเดียวจะมี มีบ่วงอยู่
เป็นสีใบไม้แห้ง
เออ
เป็นลายพราง
กบเกลื่อน
เออ
กับใบใหม่เลยเนาะ
สนใจก็ทักมาได้
บ่ให้ เพิ่นเฮ็ดขายอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมีโอกาสเราจะไปรีวิวขึ้นเพิ่น คักๆเนาะเพราะว่า มันได้เพิ่นเฮ็ดขึ้นมันเนาะ รังหนึ่งเตรียมส่งลูกค้าเพิ่นก็ไปเทสมาก็มีแต้มเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะปาไก่อยู่ในนี่เนาะ นี่ก็จะ เตรียมสถานที่บอนที่เขาจะ ปักขึ้นตัวนี้เป็นขึ้นเดียวเนาะ จะปักตัวนี้ขึ้นมานี่เนาะทุกคน เนี่ยบ่องขึ้นเขานี่มานี่มานี่ ตัวนี้เขาก็ดักอีกรอบในยับเข้ามาในนิดนึงเนาะ หรือว่าบางอาจจะดักคู่ไปนี่ก็ได้หรือว่านี้ก็ได้ แต่ว่าระยะนี้คำไก่ไก่เข้ามาแถวนี้ก็ถือว่า บเตะตัวหนึ่งกับตรงตัวหนึ่งนะเนาะ นี่ หลักเดียวหลักเดียวก็คือกันทุกคนแต่ว่าก็ต้อง ปักให้บ่วงมันมาใกล้เคียงกันแบบสีคือเก่าเนาะ ปักเลาะไปเรื่อยๆ อ้อมไก่อ้อมไก่เนาะเราก็ต้องต้องกำหนดว่าเราจะปงไก่บริเวณใด เนาะแล้วเราก็ หาทำเลว่าเราจะปัก อ้อมในด้านใดแล้วก็ ก็ต้องคาดเดาอีกเนาะว่าไก่มีเปอร์เซ็นต์สูงกว่าจะมาทางด้านใด อีกด้านด้านด้านนอกเนี่ยมันมันจะแปลนนะทุกคนน่าจะบ่มีไก่ถ้ามีไก่มามันก็จะออกมาทางหลังเขา เขาก็เลย ปักแบบนี้เนาะ ปักอีกประมาณด้านหนึ่งเนาะ ด้านเทิงด้านลุ่มจะบ่ได้ปัก ปักยาวไปเรื่อย เดี๋ยว ก็ปักอ้อมไปเรื่อยๆนะทุกคนแล้วก็อ้อมลงไปพุ่นเนาะ เดี๋ยวจะ อ่า ต่อไปจะเบิ่งวิธีการ วางไก่ทางกลาง เป็นแบบไหนเนาะ หลังจากหลังจากปักขึ้นเรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมสถานที่จะเป็นบ่อนวางไก่เนาะทุกคน อืม นี่คือ
ก็คือทางบนตั้งกล้องตั้ง
เตรียม เป็นบ่อนวางไก่เนาะแล้วเขาก็ เตรียมอ่าตั้งกล้อง พร้อมเนาะว่าจะถ่ายให้ทุกคนเห็นเวลาไก่เข้ามาเป็นอะไรเนาะ เบิ่งลีลาของไก่เขาพร้อมเนาะ
กะระยะมันเลย
อืม มีระยะอันนั้นคือหลักที่เขาจะ ผูกไก่ใช่เนาะ ให้มีระยะออกมาในอย่างน้อยเมตรหนึ่งเนาะ อย่างน้อยต้องอยู่แล้วประมาณเมตรหนึ่ง
จำใจมันติดเสือกเอง
คร่าวๆอืมเพื่อบ่ให้ไก่เขามามาถึงถึงขึ้นเนาะ นี่ อ่า ก็ให้ให้มีช่วงให้ไก่เขาได้ได้ย่างหน่อยนึง ตีปีกตีเลี้ยงหล่อกันเวลาไก่อ่าเข้ามาเนาะ โอเคเนาะนี่ประมาณนี้แหละทุกคน หลังจากที่เขาปัก แล้วไก่เขาจะหน่อยเดียวมันก็เริ่มคันเขาออกไปเลย จะเริ่มคันแล้ว ทุกคน แล้วก็ใส่โทรศัพท์หน่อยหนึ่งเนาะตั้งกล้องถ่าย โอ้ไก่เรียบร้อยขึ้นเขาถือว่าเขาดักจากนี้เนาะทุกคนอ้อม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 ขึ้นไปนี่ เนี่ยตามมือเขาสีเนาะแล้วก็ ขึ้นไปเทิงคนหน่อยหนึ่งเนาะเผื่อเผื่อไก่มันเวียนบ่เขาห่างๆเขาก็เผื่อขึ้นไปคนนี้แต่หลังหนึ่งเขาก็อ้อมมานี่อีก แล้วก็ออกไปทีเนาะ สุดเนาะแต่ว่าด้านนี้เป็นด้านที่เขาคาดการณ์ว่าไก่จะเข้ามาเนาะ ก็เห็นประมาณนี้แหละทุกคนคือวิธีการ ปักขึ้นแล้วก็การ ปักไก่เนาะเดี๋ยว จะหน่อยจะมาเบิ่งว่าเวลาเก็บกู้อาจจะเก็บกู้แบบใดอีกทีหนึ่งเนาะแต่นี้เขาจะปล่อยและต่อไว้เนาะลุ้นกันมันทุกคนไป ตอนนี้เขาก็ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วนะทุกคนเนาะ เขาก็ปาไก่เข้าไว้ทางในนี่เนาะ อย่างมาอยู่ประมาณ สามสิบสี่สิบเมตรประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ พอให้เขาได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวของไก่อยู่ทางใน กำลังออกมาเนาะไก่เขาคันไปแล้วเขาสะบัดเนาะ เสียงลมทุกคนลมแห้ง เสียงไก่เข้าไปอะไรไกลๆ เดี๋ยวเขาออกมาแป๊บเดียวเพราะว่าคันแล้วนะไก่เขาเป็นเรื่อง ไปติดตามกันต่อไปทุกคน หลังจากที่เขา ต่อเนาะผ่านไปประมาณ เกือบเกือบสี่สิบนาทีเนาะ คือว่าบ่มีไก่เข้ามานะบ่มีปฏิกิริยาหยังเกิดเนาะ ไก่เขาก็ยังอยู่เนาะเดี๋ยวเขาจะเบิ่งวิธีการกู้ขึ้นขึ้นมันพี่น้อง อ่ะกับเอากู้เขาขึ้น กู้แบบใดเนาะ อ่ะทุกคน จะเริ่มจะเริ่มกู้จากส่วนใดส่วนหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ สมือจับประมาณเนาะ กู้จัดเข้าไปมันเป็นระเบียบทุกคน เพื่อบ่ให้มันยุ่งเนาะเวลาเราจะกางอีกเทื่อต่อไปมันก็จะง่ายแล้วก็ไวขึ้นเนาะ หลังจากเขากู้เข้ามา หมดแล้วเนาะ ซ้อมๆให้มันเป็นระเบียบนิดนึงทุกคน เนาะ สายมันบ่วงมันแล้วก็ หลักขึ้นก็ต้องให้มันเสมอกันงามๆ เป็นระเบียบเวลาเขาจะกางอีกครั้งต่อไปมันก็ สะดวกเนาะไวขึ้น
วงไว้
อ่า นี่เอาเขาบ่วงไว้นะทุกคนเนาะ
เอิ้นว่าลัง
อ่า
ภาษาไทยว่าลัง
ลังภาษาลาว
ภาษาลาวเด้
หัง
ฮัง
<laughs> หังเฮือนหังเนาะ
อืม
ประมาณนั้น
อืมขึ้น
นี่เรียบร้อย ก็เห็นมันเป็นระเบียบเนาะบ่ให้มันบ่ให้มันอ่าของกันบ่ให้มันยุ่งกัน เนาะเวลาเรากางเตือบต่อไปก็ สะดวกสบายเลยก็บ่มีปัญหาเนาะไป กรณีพ่อไก่ ไก่ๆจ่อๆเนาะก็ไวขึ้น นี่ก็เป็นระเบียบก็ใช้งานได้โดนเนาะในการเก็บรักษาพร้อม เนี่ยประมาณนี้แหละเนาะทุกคนสำหรับ วิธีการอ่า ปักขึ้นเนาะหรือว่า อ่าการเก็บกู้ก็ดีสำหรับมือใหม่หรือว่าผู้ใดที่ อ่ายังบ่เคยหรือว่ากำลังฝึกก็ลอง เอาไปนำไปใส่เบิ่งเนาะ อีกเป็นอีกวิธีหนึ่งแล้วก็หลักการหนึ่ง ในการ ปักขึ้นกู้ขึ้นเนาะนะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนประมาณนี้แหละเนาะ ว่าจะมีแต้มโซ่ ก็บ่มีเนาะเดี๋ยว ติดตามเบิ่งต่อไปอีกเนาะอาจจะมีโอกาส มีแต้มในการแข่งโซ่เบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาทำนี้พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ